ทีมต่อไปเริ่มนำเสนอได้เลยนะครับ ทีมส้มครับ
ครับ สวัสดีครับ อันนี้ได้ยินยังครับ
ได้ยินครับ
โอเคครับ สวัสดีคณะกรรมการแล้วก็ผู้เข้าแข่งขันทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอนวัตกรรมของเราที่ชื่อว่าซุ่มเรียน ดอท คอม ครับ จากที่เห็นว่านวัตกรรมของเราเป็นชื่อสกุล ดอท คอม นะครับ เพราะฉะนั้นนวัตกรรมของเราจะเป็นเว็บไซต์ที่อยู่บนออนไลน์ครับ โดยเราตั้งเป้าหมายว่าจะเป็นเว็บไซต์ที่ลดระยะห่างระหว่างครูกับนักเรียน แล้วก็ลดความเหลื่อมล้ำในสังคมทางการศึกษาครับ
ครับก็อย่างที่เพื่อนผมได้พูดมานะครับ ซุ่มเรียน ดอท คอม นั้นจะถูกสร้างขึ้นมาเพื่อแก้ไขปัญหาที่พวกเราได้พบเห็นอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งก็คือการที่เด็กไทยทั้งในห้องเรียนออนไลน์และ onsite มันจะมีอาการเขินอายเวลาที่จะถามคำถามอาจารย์ต่อหน้าเพื่อนๆ อาจจะเป็นเพราะว่าเขากลัวว่าเพื่อนจะมองเขาแย่ลง หรือจะเป็นเพราะว่ากลัวว่าเพื่อนจะมองเขาว่าเขาไม่ตั้งใจเรียน หรือว่าอีกอย่างนึงก็คือการที่เขาเห็นว่าอาจารย์ตั้งใจสอนอยู่ เขาเลยไม่กล้าขัด แล้วก็เกรงใจอาจารย์ สุดท้ายอาจารย์สอนจบคาบเขาก็ไม่ได้ถามอาจารย์อยู่ดี ทั้งหมดนี้มันจะลงเอยไปที่เด็กคนนั้นไม่สามารถทำโจทย์ปัญหาของอาจารย์ที่ให้มาในวันนั้นได้ เด็กคนนั้นทำยังไงต่อ เด็กคนนั้นก็ต้องถามเพื่อนสนิท หรืออาจจะถามอาจารย์ แต่ว่าทุกคนไม่ได้มีเวลาว่างเท่ากันถูกไหมครับ กว่าเขาจะได้คำตอบกลับมามันอาจจะสายเกินไปแล้วก็ได้ ซึ่งมันคอมมันสามารถแก้ไขปัญหาเหล่านั้นได้ เด็กคนนั้นที่ไม่เข้าใจโจทย์ปัญหาของเขาสามารถถ่ายโจทย์ข้อนั้น หรือว่าเขียนโจทย์ข้อนั้นไปในซุ่มเรียน ดอท คอม ได้ โจทย์ข้อนั้นจะถูกตอบโดยรุ่นเดียวกัน รุ่นพี่อาจารย์ ทั้งในโรงเรียนและก็ต่างโรงเรียนมาช่วยตอบได้ และคำตอบและคำถามเหล่านั้นจะอยู่บนเว็บไซต์ของเราตลอดเวลา หลังจากนี้ถ้ามีเด็กนักเรียนที่ไม่เข้าใจข้อนี้อีก จะหา search หาในซุ่มเรียน ดอท คอม โดยที่ไม่ต้องเสียเวลารอเลย มันจะมีคำตอบรอคุณอยู่แล้ว สิ่งที่อยากให้เปลี่ยนไปถ้าซุ่มเรียน ดอท คอม ถูกสร้างขึ้นมาจริงๆ เราต้องการให้ระยะห่างระหว่างอาจารย์กับนักเรียนใกล้กันมากขึ้น และอยากให้นักเรียนเข้าใจสิ่งที่ตัวเองกำลังเรียนอยู่จริงๆ อะไรทำให้ซุ่มเรียน ดอท คอม ต่างจากบล็อกเกอร์อื่นๆที่มีอยู่แล้ว ข้อแรกบล็อกเกอร์ ซุ่มเรียนของเราเป็นเว็บไซต์ที่ครอบคลุมหลายพื้นที่ และเป็นศูนย์รวมของคนที่ตั้งใจเรียนและอยากพัฒนาตัวเอง แน่นอนครับว่าจะมีคนที่ให้ข้อมูลเท็จอยู่ แต่คุณไม่ต้องกังวลไป เพราะว่าจะมีระบบ Verify เขาของผู้ที่รู้คำตอบและจะมาให้คำตอบคุณได้ อย่างที่สอง เว็บไซต์ของเราจะเจาะจงวิชาและโรงเรียนตามแท็กที่เพื่อนของผมจะอธิบายหลังจากนี้ มันจะเป็นระบบที่ระบุโรงเรียนและง่ายต่ออาจารย์ในโรงเรียนที่จะช่วยนักเรียนในโรงเรียนของตัวเองได้มากเลยครับ อย่างที่สามและอย่างสุดท้าย เว็บไซต์ของเราเป็นบล็อกเกอร์คนไทยครับ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนอาจจะเคย search โจทย์ในเน็ต แล้วก็มีเว็บไซต์ที่สามารถช่วยคุณได้ แต่เว็บไซต์เหล่านั้นอาจจะต้องเสียเงินเพื่อดู solution หรือว่าเว็บไซต์เหล่านั้นจะเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งใครบางคนอาจจะอ่านแล้วไม่เข้าใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เว็บไซต์ของเราจะมีฟังก์ชันที่คุณจะสามารถเลือกภาษาที่คุณถนัดได้ อย่างวันนี้เราได้นำตัวอย่างของเว็บไซต์เราในโหมดภาษาอังกฤษมา เพราะเราคิดว่าพวกเราเข้าใจเว็บนี้ในภาษาอังกฤษมากกว่าครับ
ครับต่อมาผมจะมาขยายความ บทที่ผมใส่ไว้ในสไลด์แรกนะครับ คืออะไรคือลดระยะห่างของครูกับนักเรียนครับ แล้วผมจะมาบอกให้ฟังว่าผมจะทำยังไงครับ ครับอย่างที่เพื่อนเพื่อนผมเกริ่นไปแล้วว่าเราจะมีสิ่งที่เรียกว่าแท็กขึ้นมานะครับ แท็กจะแบ่งหลักๆออกเป็น สาม อย่างครับ วิชาครับ โรงเรียน แล้วก็ระดับชั้นครับ แต่อย่างที่เห็นว่าบนจอข้างบนเนี่ยจะมีอยู่ สี่ อัน เนื่องจากว่า เอส ซี ไอ หรือว่า Science เนี่ยจะแบ่งออกเป็นฟิสิกส์เคมีชีวะ แล้วในที่นี้เรายกตัวอย่างที่เป็นฟิสิกส์ออกมานะครับ เอ็ม ไฟว์ ก็ย่อมาจากมัธยมศึกษาปีที่ ห้า ส่วน พี ดี เอส ก็คือชื่อย่อของโรงเรียนโรงเรียนนั้น ซึ่งจะแตกต่างกันไปในแต่ละโรงเรียนครับ ถ้าทุกคนมองมาที่วงกลมสีแดงด้านล่างขวา ก็จะสามารถสังเกตเห็นได้ว่าจอ จอนี้คือจอของการตั้งคำถามครับ และเมื่อตั้งคำถามเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าคนที่ถามเนี่ยจะสามารถใส่คำถามได้อย่างเดียว คนคนที่ถามเนี่ยสามารถใส่แท็กลงไปได้ด้วยครับ โดยแท็กเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกครับจะมีวิชาระดับชั้นแล้วก็โรงเรียนครับ อันนี้แหละครับคือสิ่งที่จะทำให้ครูเข้าถึงนักเรียนของตัวเองได้ครับ โดยครูเนี่ยวิธีที่จะดูว่านักเรียนเนี่ยมาถามอะไรบนซุ่มเรียน และอยากรู้ว่าเป็นนักเรียนของตัวเองจริงๆ ง่ายๆเลยครับ เข้ามาที่ซุ่มเรียน ดอท คอม ครับ แล้วแทนที่จะ search เป็นโจทย์ที่ตัวเองเพิ่งสอนไป ก็ search เป็นแท็กครับ อย่างเช่นผมเป็นครูสอนเลขอยู่มัธยมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียน A ผมก็จะ search แท็กว่า ใส่แท็กเป็นคณิตศาสตร์ ใส่แท็กเป็นม หนึ่ง แล้วก็ใส่แท็กเป็นโรงเรียน A ครับ เมื่อ search ไปเว็บก็จะโชว์ผลที่โจทย์ที่ถูกถามที่แท็กเป็นสามแท็กนี้ขึ้นมาครับทำให้ครูสามารถ access แล้วก็เจอโจทย์ที่นักเรียนของตัวเองถามมาได้บนเว็บไซต์ครับ อันนี้คือวิธีคร่าวๆของแท็กและเป็นหัวใจสำคัญของเว็บไซต์เราครับ
ต่อมานะครับก็คือฟังก์ชันของซุ่มเรียน ดอท คอม ครับ และนี่ก็คือภาพรวมของเว็บไซต์เรานะครับ แล้วก็จะมีหน้าแรกครับ หน้าเมนู หน้าตั้งคำถาม หน้าค้นหา แล้วก็หน้าคำตอบครับ และนี่ก็คือหน้าตาของหน้าโฮมเพจครับ หรือว่าหน้าหลักของเรานะครับ ก็คือเริ่มเริ่มต้นผมจะอธิบายปุ่มต่างๆก่อนเลยนะครับ ถ้าดูที่ navigation tab ด้านบนครับ ที่มีโลโก้ซุ่มเรียนอยู่ก็คือทางด้านซ้ายนะครับ เราจะมีปุ่มที่เป็นสามขีดนะครับ ซึ่งเป็น ปุ่มที่สามารถกดเข้าดูที่เมนูครับ แล้วก็ข้างๆคือ เอ่อปุ่มเครื่องหมายแว่นขยายนะครับ เป็นปุ่มที่เราสามารถเสิร์ชคำถามที่เราอยากจะรู้ได้ครับ แล้วก็ไปไปทางฝั่งด้านมุมบนขวานะครับ ก็จะมีปุ่มปากกาครับ ซึ่งเป็นปุ่มโพสต์ที่เราสามารถตั้งคำถามที่เราอยากจะถามได้ แล้วก็ข้างๆก็เป็นปุ่มล็อกอินครับ ซึ่ง เป็นปุ่มที่สามารถเข้าไปที่ Account ของคุณครับ นอกจากนี้หน้าหลักของเรานะครับ ก็จะมีการแสดงผล trending question นะครับ ซึ่งก็คือคำถามที่คนกำลังให้ความสนใจเป็นจำนวนมากครับ เรียงตามระดับคนที่เข้าชมครับ ดูได้จากวิวที่เป็นรูปลูกตาอยู่ด้านขวาครับ และนี่ก็คือหน้าเมนูนะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่ากดที่ปุ่มสามขีดที่มุมบนซ้ายนะครับ ซึ่งหน้าเมนูของเราเนี่ยเราก็สามารถแบ่งออกเป็นวิชาแต่ละวิชา แล้วก็แต่ละวิชานะครับ แล้วก็จะแยกออกเป็นระดับชั้นตั้งแต่ประถมมัธยมแล้วก็มหาลัยครับ นอกจากนี้ในแต่ละระดับชั้นเราก็จะแบ่งออกเป็น topic ของแต่ละเออของแต่ละเรื่องที่เราเรียนครับ อย่างตัวอย่างที่เรายกตัวอย่างมาที่ทุกคนเห็นนะครับ ก็คือเราได้กดไปที่ section ของ Math นะครับ ซึ่งเป็น section ของคณิตศาสตร์ แล้วก็ระดับชั้น secondary grade สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งก็คือระดับชั้นม ห้า ครับ แล้วเป็นหัวข้อของ calculus นะครับ เรื่อง differentiation ครับ
โอเคครับ มาต่อกันเลยที่หน้าคำถามและคำตอบนะครับ เมื่อกดเข้ามาในคำถามจะมีรูปแบบตามนี้เลยครับ ด้านบนจะเป็นคำถามของนักเรียน และด้านล่างจะเป็นคำตอบของคุณครู หากเป็นผู้ที่ได้รับการยืนยันจากระบบ จะมีป้ายสีเขียวข้างๆชื่อผู้ใช้ทำให้สามารถมั่นใจในคำตอบได้ ในเคสนี้หากอาจารย์เดวิดน็อกซ์ในที่นี้นะครับ ได้รับการยืนยันจากระบบแล้วจะมีรูปติ๊กสีเขียวๆข้างๆชื่อของเขาเพื่อแสดงความน่าเชื่อถือของผู้ตอบและคำตอบครับ ผู้โพสต์สามารถใส่แท็กโรงเรียนชั้นปี หรือวิชาได้ด้วยเพื่อให้เข้าถึงตรงกลุ่มเป้าหมายมากขึ้นครับ ครับต่อมาหน้านี้คือหน้าสร้างคำถามครับ ผู้ใช้สามารถเข้าถึงหน้านี้ได้โดยคลิกที่รูปดินสอที่มุมบนขวา โดยในหน้านี้ผู้ใช้สามารถทำการโพสต์คำถามลงไปในระบบ สามารถให้คุณครูและผู้อื่นมาตอบได้ ผู้ใช้สามารถเขียนเป็นอักษร อัปโหลดไฟล์ได้อย่างหลากหลายชนิด หรือใส่เป็นรูปถ่ายก็ยังได้ครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผู้โพสต์สามารถใส่แท็กโรงเรียนชั้นปี หรือวิชาได้ด้วย เพื่อให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายอย่างตรงที่สุดครับ
ครับสุดท้ายคือฟังก์ชันของการค้นหานะครับฟังก์ชันของการค้นหาการที่จะเข้ามาในหน้านี้นะครับ เราต้องกดไปที่รูปแว่นขยายตรงมุมบนซ้ายที่ทำสีแดงไว้นะครับ เมื่อกดเข้ามาหน้าโฮมเพจจะเปลี่ยนเป็นหน้านี้ครับ แล้วก็เราจะสามารถใส่คำถามที่เราต้องการจะถามไปได้ตรงช่องที่ผมใส่สาธิตเข้าไปว่าเป็นหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับครับ และเมื่อใส่เข้าไปเนี่ยระบบก็จะนำคำถามที่ใกล้เคียงกับที่เราใส่เข้าไปขึ้นมาโชว์เหมือนที่มีชื่อของอาจารย์เบนอาจารย์ยีทและอาจารย์พีทขึ้นมาครับ เป็นคำถามที่โจทย์ที่ใกล้กันครับ ถ้ามองมาทางด้านล่างเนี่ยจะเป็นส่วนของแท็กหรือว่าแฮชแท็กบางทีเราได้คำถามมาครึ่งหลัง หรือเราได้คำถามมาครึ่งแรก ซึ่งเราไม่ชัวร์เราไม่ได้คำถามทั้งหมดแล้วเราหาไม่เจอ เราก็มีระบบของแท็กครับ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของเว็บไซต์เราครับยกตัวอย่างง่ายๆ เช่น ผมมีโจทย์เลข ผมอยู่ม สี่ ผมมีโจทย์เลข แต่ผมไม่รู้โจทย์เต็มๆ ผมหาไม่เจอ ผมก็ search แท็กไปที่แท็กของ Math แท็กของ เอ็ม โฟร์ ที่เป็นม สี่ แล้วก็จะสามารถหาจากอันหาจากเอ่อ result ของอันนั้นได้ครับ แต่ถ้าผมต้องการเจาะลึกเข้าไปอีกว่าแบบโจทย์นี้มันอยู่ในโรงเรียนผมแล้วผมสงสัยว่ามีคนในโรงเรียนผมถามไปยังผมก็สามารถใส่แท็กของโรงเรียนของผมเข้าไปได้ด้วยครับทำให้ผลที่ออกมาอาจจะตรงกว่าและ accurate กว่า แล้วก็ตามที่ผมต้องการครับ สุดท้ายนี้ ผมอยากให้ทุกคนลองนึกนะครับว่าถ้าเกิดทุกคนเนี่ย มาอยู่ในสภาพที่กลับมาเป็นนักเรียนอีกรอบเนี่ยแล้วมีเว็บไซต์นี้ขึ้นมาช่วยไว้ มันจะมีผลและมันจะช่วยคุณได้มากแค่ไหนขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับทีมซุ่มสำหรับไอเดียนวัตกรรมที่เจ๋งมากๆ ในการใช้พวกเอ่อ tag และการ search เพื่อหาคำตอบให้กับเด็กๆ ต่อมาเราจะ move on to Q and A session นะครับ
ขออนุญาตสอบถามนะคะ รู้สึกตื่นเต้นมากเลย แล้วก็รู้สึกว่าเออถ้ามันมีจริงก็ในในด้านของประโยชน์ก็เห็นได้ชัดนะคะ ขออนุญาตสอบถามในมุมของ ในเหรียญมันมีสองด้านเนาะ ถ้าเด็กที่เขาตั้งใจเรียนเขาเข้ามาเขาติดขัดเขาก็จะได้เห็นคำตอบที่บางทีอาจจะถามอาจารย์ลำบาก แต่ถ้าเด็กที่ไม่ตั้งใจเรียนแล้ว ขี้เกียจทำการบ้าน แล้วเข้ามาเพื่อที่จะ หาการบ้านไปส่งอาจารย์เฉยๆลอกลอกลอกไป อันนั้นมันทำได้เหมือนกันไหมคะ หรือเรามีกระบวนหรือมัน protect กลุ่มพวกนี้ยังไงอะ เพราะ engine เพราะว่าระบบเนี่ยมัน มันไม่สามารถแยกแยะ เจตนาของผู้เข้ามาได้ถูกไหม ตรงเนี้ย คือ คุณป้าตื่นเต้นกับเว็บไซต์นี้มากเลยนะ แล้วก็คิดว่าถ้ามันมีเนี่ย สำหรับ เด็กที่ต้องการจะเรียนรู้เนี่ยจะเป็นประโยชน์มาก แต่ในอย่างที่บอกว่าเหรียญมันมีสองด้าน แล้วถ้าคนที่ไม่อยากจะเรียนรู้แต่อยากจะจบ เราจะป้องกันไม่ให้เกิดกระบวนการที่ มีคนที่จบมาบน บน ด้วยด้วยการใช้แสวงประโยชน์ตรงนี้ได้ยังไงคะ
ครับคือทางผมเชื่อว่าทุกๆคนที่อย่างน้อยได้รับข้อมูลข่าวสารเข้าไปที่เป็นข้อมูลที่ accurate อะนะครับ อย่างน้อยเราก็จะมีเอ่อความอยากเรียนมากขึ้นครับ ซึ่งทำให้ถึงแม้ว่าถึงแม้ว่าคนถามจะเป็นคนที่ ไม่ได้อยากจะเรียนก็ตาม แต่ผมเชื่อว่าคนที่อยากเรียนอาจจะได้ประโยชน์จากการที่มีคำถามคำถามนั้นอยู่บนเว็บไซต์ด้วยครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณครับ ซึ่งมันก็ป้องกันยากเนาะป้าก็เข้าใจแต่ว่าตรงนี้ก็ฝากไว้แล้วกัน ถ้าถ้าลงสู่การปฏิบัตินะคะ มันอาจจะมีกระบวนการกลไกหรือเราอาจเอ่อเราอาจจะใช้เรื่องของ Big Data Management ที่เข้ามา เอ่อเก็บข้อมูลของคนที่เข้ามาดูนะคะ แล้วก็ มานำวิเคราะห์เพื่อที่จะป้องกันช่วยกันป้องกันเรื่องนี้เกิดขึ้นนะคะ ขอบคุณค่ะ
มีประเด็นนิดนึงนะคะเอ่อ ข้อ สังเกตมีนิดเดียวว่าทำยังไงถึงจะให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ จากเอ่อเว็บไซต์ของเราได้มากที่สุด เคยเคยคิดถึงขั้นคือคือมีการเอ่อหมายถึง interactive อะไรพวกนี้หรือเปล่า
ครับอันนี้อันนี้คือหมายความประมาณว่าจะทำยังไงให้มีคนมาใช้เว็บไซต์ใช่ไหมครับ
เออมีใช้แล้วก็มี responsiveness จาก เอ่อ
อ๋อ
อ่าคือคือบางทีต้องการคำอธิบายไม่ต้องการคำตอบหรืออะไรพวกนี้ค่ะหรือไม่ต้องการเรียนลอกแต่ต้องการเรียนรู้เนี่ยจะทำยังไง
ครับ อ่าครับเราเราทราบอ่าเราเราทราบส่วนตรงนั้นครับแล้วสิ่งที่เราจะทำก็คือการขอความร่วมมือจากทุกโรงเรียนครับให้ใช้เว็บไซต์ของเราเป็นตัวกลางระหว่างครูกับนักเรียนเหมือนตอนที่อ่า Google Education เข้ามาประมาณปี สองพันสิบสอง ที่นำ Google Classroom เข้ามานั่นแหละครับน่าจะใช้โครงสร้างประมาณนั้นครับ
ขออนุญาตฝากอีกประเด็นหนึ่งนะคะเอ่อก็มีมีความเชื่อเล็กๆว่าในแนวคิดที่ เด็กๆได้คิดกันวันนี้ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้ implement เลยในวันนี้วันพรุ่งนี้แต่อาจจะ carry on ต่อยอดไปทำในอนาคตเนี่ย ก็ต้องฝากว่าบางทีเนี่ยณปัจจุบันเราก็ยังเคยเห็น คำถามหรือว่าโจทย์สอบเข้าโรงเรียนสอบเข้ามหาวิทยาลัยบางโจทย์ ที่ผู้ออกเฉลยมาเป็นแบบนี้ ยัง มีการถกแถลงเลยว่า มันเฉลยถูกหรือเฉลยผิด แปลว่าใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ย ก็ยังยังยังเป็นขั้น กระบวนการหนึ่งซึ่งเราอาจจะต้องเข้ามา หรือว่ามันอาจจะเป็น learning curve ของการเริ่มเว็บไซต์แรกๆนะคะก็ฝากไว้เป็นข้อคิดแล้วกันในการที่ถ้าจะลังถ้าจะนำเว็บไซต์สู่สู่การปฏิบัติจริงเนี่ย รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเหล่านี้มันก็จะช่วยให้การเปิดตัวเว็บไซต์หรือการทำงานของเราเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะการคิดระบบป้องกันหรือการนำเอาปัญหาที่แท้จริงของสังคมปัจจุบันเข้ามา เพิ่มเติมนะคะ ขอบคุณมากค่ะชื่นชมมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขออนุญาตครับ เอ่อ ผมไม่มีโอกาสได้ให้คะแนนกลุ่มนี้นะครับ เนื่องจากเป็นลูกศิษย์ของผมในโรงเรียนนี้นะครับ ก็แต่ขอคอมเมนต์แล้วกันนะครับ เอ่อ ส่วนชมก่อนนะครับ ส่วนที่ชมเนี่ยรู้สึกว่า ทีมนี้ค่อนข้างตอบโจทย์คือ นักเรียนเนี่ยใช้ experience ของตัวเอง แล้วก็มาต่อยอดมาทำโปรเจกต์นี้หรือ business model นี้นะครับ ก็คือนักเรียนน่าจะมีปัญหาแหละในการเรียน แล้วก็หา solution เคยมีผู้รู้เคยให้คำพูดคมๆอันหนึ่งว่า จนจง จ้างหรือสั่งงานคนขี้เกียจ เพราะจริงๆแล้วคนขี้เกียจนี่แหละจะหา solution ที่เขาสบายที่สุด ในการทำงานนะครับ ก็คิดว่า <laughs> ค่อนข้างตอบโจทย์ เนื่องจากอาจารย์อาจจะรู้background ของพวกคุณมานิดหนึ่งนะครับ ก็ค่อนข้างตอบโจทย์ และอีกสิ่งที่จะชมก็คือตัว เว็บไซต์เนี่ยค่อนข้าง easy คือดูง่าย แล้วก็ friendly คือ friendly user คือค่อนข้าง ไม่ยุ่งยากนะครับ ในส่วนของ การป้องกันการเข้ามา ทุจริตหรืออะไรก็ตามในการทำงานหรือการบ้านวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยครับ ก็อย่างที่อาจารย์ กรรมการท่านหนึ่งเคยเคยเคยกล่าวแล้วเนาะว่าจะต้องมีเหรียญสองด้านแหละอาจารย์ก็ให้ข้อคิดคล้ายๆกันนะครับ แต่ก็ ถ้าเอาจากประสบการณ์ตัวเองเมื่อย้อนไปประมาณยี่สิบปีที่แล้ว นะครับอาจารย์ก็จะมีความรู้สึกเหมือนกันว่าการเรียนวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยช่างยากเย็นเหลือเกินแล้วก็ ผ่านไปไม่ชอบอาจารย์ท่านนั้นท่านนี้ด้วยถ้าเรารู้สึกว่าเรียนกับเขาไม่รู้เรื่อง แล้วอาจารย์ที่ก่อนจะมี Google เนี่ย อาจารย์ที่อาจารย์รักมากก่อนจะมี Google ไม่แน่ใจว่าช่วงวัยของท่านคณะกรรมการอาจจะใกล้เคียงกับผมหรือเปล่าก็คือ จะมี answer key ที่เป็น key ที่ขายออกมาแล้วเราก็ไปหาซื้อกัน แต่ก็ ยอมรับว่า ใช้ประโยชน์จากมัน แต่ไม่ได้ใช้ในการลอกนะครับ จะพยายามทำเลขโจทย์ข้อนี้เอง แล้วไปดูเฉลย นะครับว่าเราทำผิดตรงไหน ทำไมเราทำผิดถ้าทำถูกจะรู้สึก ใจฟูมากเลยอู้ทำถูกด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดทำผิดก็จะเรียนรู้จาก answer key นั่นแหละ นะครับแล้วก็สามารถเอาไปถกเถียงกับเพื่อนๆได้ด้วยว่าเออ อันนี้เฉลยถูกหรือเปล่าบางทีเรายังเข้าเข้าข้างตัวเองด้วยซ้ำว่า เฮ้ยเราอะทำถูกนะทำไมเฉลยไม่ตรงอะไรเงี้ยแต่จริงๆก็ นั่นแหละ อาจจะเป็นตัวช่วยที่ดีสำหรับนักเรียนที่มี อุปนิสัยคล้ายๆเรา เราเราก็คือค่อนข้างไม่สนิทกับอาจารย์ผู้สอน แล้วก็ ไม่กล้าที่จะถามหรือไม่มีโอกาสที่จะถามด้วย ด้วย เจเนอเรชันที่ห่างกันด้วย วุฒิภาวะหรือเวลาที่ไม่ตรงกันเพราะอาจารย์ท่านก็จะมีการสอนหลายวิชาหลายระดับชั้นหรือมี วิถีชีวิตของท่านที่จะต้องเออนอกจากทำงานแล้วต้องไปดูแลครอบครัวอาจจะไม่มีเวลาว่างต่อ นะครับก็ ค่อนข้างตอบโจทย์ ในส่วนที่ติเพิ่มอีกนิดนึงก็คือเข้าใจว่าพวกคุณเรียนโปรแกรม English โปรแกรมแต่สไลด์ ที่ทำออกมาเป็นภาษาไทยก็ควรจะสะกดอะไรให้ถูกนะครับ ค่อนข้างมีจุดบกพร่องด้านภาษาค่อนข้างเยอะนะ ก็ ขอให้กำลังใจแล้วก็ติเพื่อก่อนะครับ ขอบคุณครับ
ครับเราขอขอบคุณคณะกรรมการทุกคนที่เอ่อให้ข้อเสนอนะครับขอบคุณครับ
โอเค ขอบคุณมากสำหรับเอ่อ constructive criticism ที่ให้มาทั้งหมด ผมเชื่อว่าเอ่อคอมเมนต์เหล่านี้จะช่วยให้ทีมซุ่มสามารถ นำไปปรับปรุงกับโครงการได้แน่นอนครับ